มาจ้า ในที่สุดนะคะ ปอก็มาเล่นเกมนี้ให้แล้วนะ โอ้โหเฮ้ยมีคนนะคะ ขอเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ซึ่งปอก็เฮ้ย ไม่มาก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นเวอร์ชั่น 1.3.5 นะคะ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่น 14.0 มั้งปอก็ไม่แน่ใจนะคะ คือมันแบบว่าเยอะไปหมดเลยค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะก็ปอจะมาเล่นแล้วก็รีวิวให้ดูแล้วกันนะ ได้ข่าวว่ามีหนามหัวใจนะคะ ครบทุกคนแล้วนี่นา ไหนดูซิว่าจริงหรือเปล่า นี่ อันนี้ก็เป็นห้องของเราเหมือนเดิมเลยนะคะ อุ้ย มาแล้วจ้าทุกคน ไหนดูซิ อุ้ย ก็รู้สึกว่าข้างหน้าโรงเรียนนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับในเวอร์ชั่นจริงๆเลยนะคะ แล้วก็เฮ้ย มันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ทุกคน ว้าว ไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วก็ตัวละครนะคะ คิดว่าน่าจะครบทุกตัวแล้วนะคะ ทุกคน นี่มีต้นไม้ มีพุ่มไม้แล้วด้วยนะ แล้วก็โอซานะนะคะ ก็คือยังยืนคุยกับรุ่นพี่เหมือนเดิมเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอจะไปดูตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันมาอยู่ตรงนี้น่ะ เท่าที่ปอจำได้เนี่ย เหมือนกับว่าเรานะคะ สามารถนะคะใช้พัดลมอันนี้นะคะกำจัดเจ้าโอซานาได้ใช่ปะแต่ปอเนี่ยไม่รู้วิธีใช้นะคะว่ามันใช้ยังไงนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือมีอุปกรณ์นะคะ ครบทุกอันคือยกมาทั้งโรงเรียนมากองไว้อยู่ตรงนี้หมดแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีเตาเผาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ เครื่องสังหาร แต่ปอก็ยังรู้สึกว่าตัวเกมนะคะ มีความบั๊กค่อนข้างเยอะอยู่นะ แล้วก็อาคารตรงนี้นะคะ มันก็ทะลุแบบว่าได้เลยนะดูสิก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะทุกคนที่มันจะบั๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็นักเรียนนะคะ ก็จะมายืนอยู่ตรงนี้หมดเลย ฮะ What คืออะไร มันคืออะไร ทำไมถึงตัวบั๊กขนาดนี้ แล้วนี่พวกเธอจะไปไหนกันหรอ แล้วนี่คืออะไรทำไมถึงมานั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โห ทุกคน ทีนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองใช้เจ้าเครื่องตรงนี้ดีกว่าเนาะ แต่ว่ามันมีคนอยู่เยอะมากๆเลยนะ ก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะคะ ทุกคน อันนี้คือปอก็ถือไขควงมาแล้วนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเรากดอะไรได้บ้างเนี่ย กดเลขหนึ่งก็ไม่ได้หรอ เดี๋ยวนะ แล้วเราจะกด เก็บยังไงนี่ เอ้าทุกคน แล้วเมื่อกี้ปอแบบว่ากดวางของใช่ไหม แล้วของมันก็หายไปเลยอะ เอ้า ตอนนี้คือไขควงหายไปแล้ว เอางี้ละกันนะโอซานะเธอช่วยตามฉันมาหน่อยได้ไหมน่ะเดี๋ยวปอจะมาลองกดคุยดูแล้วกันนะคะ Follow me ค่ะ เฮ้ยก็ตามมาอยู่นะมานี่แล้วเฮ้ยแต่ว่าไลบาลูอ่ะก็ตามมาด้วยนะแล้วมันจะได้หรอเอ้าอ๋อมันไม่ได้ทุกคนคือเหมือนว่าเราต้องใช้ไขควงด้วยมั้งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไขควงมันหายไปแล้วว่าสงสัยเราคงต้องรีเกมแล้วล่ะค่ะเอาล่ะเรากลับมาแล้วแต่ว่าตอนนี้นะคะเราต้องรอให้โอซานาเนี่ยคุยเสร็จก่อนนะโอซานาเธอเลิกคุยกับนางนี่ได้แล้วไหนลองกดคุยสิเธอช่วยตามมาหน่อยได้ไหมน่ะเฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้วทุกคนตอนนี้โอซานาตามปอมาแล้วเราจะมาใช้จังหวะนี้เลยค่ะมันคือจังหวะตอนที่ ไลบาลุนะคะยังไม่ตามมาค่ะทุกคนมานี่แล้วโอซานา อุ้ยเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วเอาแล้วบอกเลยว่าสยองขวัญค่ะโอ้ Holy shit ทุกคนคือแบบว้าย เอ้า แล้วไลบาลุเธอไม่ตกใจเหรอ ที่โอซานะตุยแล้วว่าเฮ้ยทุกคนคือมันไม่ใช่แค่นั้นนะจะบอกว่าเลือดเยอะมากๆเลยอะดูดิมัน อุ้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวปอจะมาลองให้ไลบาลุนะคะตามปอมาดูแล้วกันนะ เฮ้ยมันคุยได้อ่ะคือเขาไม่ตกใจเราอ่ะเธอตามฉันมาได้ไหม ได้หรอเอาดี <laughs> เฮ้ยมันได้หมดเลยอ่ะมันนี่สิไลบารุนี่แน่ฮึบ เป็นยังไงล่ะว้ายหยุดนะ เอา
A few moments later.
เมื่อกี้มันเรื่องบ้าอะไรกันน่ะคือปอว่านะคะคนที่เราเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะคะก็คือสภานักเรียนว่ะเพราะว่าคนอื่นเห็นไม่เป็นไรนะแต่ว่าพอเป็นสภานักเรียนเนี่ยเราก็คือแบบว่าโดนทันทีเลยอ่ะนี่แน่เจ้าโฮลูดะตุยซะ ลาก่อนนะจ๊ะฮึบ อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยเอ้าแต่ว่ารอบนี้นะคะคือไม่มีเลือดอ่ะนี่เธอเป็นเลือดแห้งเหรอเนี่ยโอ้โห อุปกรณ์คือแบบว่าเยอะเกินไปนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะมาลองถืออันนี้ดูนะ ปึ๊บดูซิว่าพวกเขาเนี่ยจะตกใจหรือเปล่าเฮ้ยก็ตกใจนี่นาก็คือเขาอะหันมามองเราอยู่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะเจ้า มิดา มายืนทำอะไรตรงนี้หรอฮือ นี่แน่หุย ไหนขอดูชั้น2หน่อยสิโอ้โหคือกำแพงเนี่ยมันทะลุขนาดนี้เลยนะคะทุกคนเฮ้ย มันทะลุมากเลยอะคือแบบว่าอย่างบั๊กอะ เอ้ยแล้วคือเราอะเดินลงมาข้างล่างแบบนี้ได้เลยนะทุกคน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าอยากรู้ว่าเราเนี่ยกำจัดสภานักเรียนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวปอขอลองขึ้นไปดูสักหน่อยแล้วกันนะนี่ค่ะตอนนี้พวกนางกำลังตัวบั๊กอยู่ค่ะเอ้ย เอ้าทำไมหันมามองฉันน่ะทำไมถึงหันมามองฉันเอ้า อะไรวะน่าจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยถือคาถานั่นแน่เลยอะก็เลยโดนสเปรย์นะคะทุกคนไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถกดเริ่มใหม่ได้ทุกเวลาเลยนะคะสำหรับน้ำหัวใจนะคะก็ มีครบทุกคนแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวทีนี้นะคะปอขอวิ่งไปหาน้องสาวรุ่นพี่แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะเจ้าฮานาโกะ นี่เมื่อไหร่เธอเนี่ยจะเลิกเดินตามพี่ชายฮะเจ้าเด็กลูกแง่มันนี่หน่อยสิ แล้วนางก็ตามปอมาจริงๆนะคะทุกคนอยากรู้ว่าเราเนี่ยใช้ไอ้เครื่องเนี้ยกับคนอื่นได้หรือเปล่านะ ไม่ได้หรอ ฮะ เหมือนเราจะใช้ได้แค่กับโอซานะเท่านั้นนะคะงั้นเธอมานี่สิเจ้าฮานาโกะตายซะนี่แน่ อู้ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวที่นี้นะคะปอจะมาใช้อันนี้ค่ะมันคือใบเลื่อยนะคะทุกคนอุปกรณ์ครบครันหน้าเจอหน่อยเอ้า ทุกคนมันใช้ไม่ได้ <laughs> มันใช้ไม่ได้หรอทำไมอ่ะ เอาใหม่สิ เฮ้ยมันใช้ไม่ได้นะ What เฮ้ยมันใช้ไม่ได้ทุกคนหรือว่าเราต้องใช้อันอื่นวะงั้นเดี๋ยวปอจะมาลองใช้กีตาร์แล้วกันนะคะนี่รอบนี้ กีตาร์เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะฟึบนี่มาแล้วไหนมาลองดูซิอะไรหรอหือ ไม่ต้องตกใจ นี่แน่ อยากรู้ว่าเราเนี่ยใช้กับแก๊งนักเลงได้ไหมคิดว่าก็น่าจะใช้ได้เหรอมั้งนี่แน่ ก็ใช้ได้นี่นา อย่ามายุ่งกับฉันนะเจ้าไลบาลุตุยซะเรียบร้อยอุ้ยทุกคนตอนนี้นะคะปอเนี่ยบังคับตัวละครไม่ได้ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยสภานักเรียนเหรอเอ้ยโอ้โห ดังนี่เนี่ยขนาดตัวบั๊กนะคะยังรู้ตัวทันเลยอะ นี่เราเนี่ยรีเกมนะคะมากี่ตาแล้วเนี่ยก็คือบอกเลยว่ารีไปแล้วค่อนข้างหลายตานะคะปอคิดว่าเวอร์ชั่นในมือถือแบบนี้นะคะมันเหมาะสำหรับน้องๆนะคะที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่มีโน้ตบุ๊กนะคะก็โหลดมาเล่นได้ขำๆเนาะเพราะว่ามันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับในเวอร์ชั่นจริงๆเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอเล่นได้อยู่ขำๆนะคะทุกคนเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอก็ได้มารีวิวนะคะตามคำขอให้แล้วนะคะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่ปอลงคลิปใหม่ๆนะวันนี้ยันจังขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน